สวัสดีค่ะ วันนี้กลุ่มของพวกเราจะมานำเสนอเรื่อง การอ่านวิเคราะห์เรื่องสั้น เรื่องกุญแจผี เชิญรับชมและรับฟังได้เลยค่ะ ลำดับต่อไปจะวิเคราะห์องค์ประกอบของเรื่องสั้น มีหัวข้อดังนี้ 1. โครงเรื่องคืออะไร และมีลักษณะโครงเรื่องที่ดีหรือไม่ โครงเรื่องกุญแจผี มีโครงเรื่องที่ไม่ซับซ้อน เริ่มจากการบรรยายว่าตัวละครหนึ่งเป็นช่าง ได้รับงานให้ไปเปิดบ้านหลังหนึ่งที่เจ้าของบ้านลืมกุญแจไว้ โดยที่ไม่รู้เลยว่า การกระทำนี้จะเป็นจุดจบในหน้าที่ของการงานของอาชีพในฐานะช่างทำกุญแจ และมีลักษณะโครงเรื่องที่ดี ผู้อ่านเข้าใจถึงลำดับความสัมพันธ์ของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ได้จากคำพูดของตัวละครที่เข้าใจง่าย และมีการจบเรื่องแบบหักมุม สุดท้าย ช่างกลายเป็นผู้สมรู้ร่วมคิดในการย่องเบาบ้านหลังนั้น 2. ปมปัญหาของเรื่องคือ ความรับผิดชอบในหน้าที่การงานของช่างทำกุญแจที่ซื่อตรงเกินไป ไม่คิดให้รอบคอบว่าลูกค้าที่ลืมกุญแจนั้น เป็นเจ้าของบ้านตัวจริงหรือไม่ ทำให้เกิดปัญหาของจุดเริ่มต้นเรื่องราวนี้ขึ้น
นะคะก็จะมีช่างทำกุญแจ ลูกค้าขับเบนซ์แล้วก็ตำรวจค่ะ ส่วนวิธีการเขียนแนวคิดใช้วิธีการใดนะคะ ตัวละครสำคัญจะเป็นผู้เล่าเรื่อง แล้วก็จะมีการใช้สรรพนามบุรุษที่หนึ่งเช่น ข้าพเจ้า ดิฉัน ผม สลับกับการใช้สรรพนามบุรุษที่สามเล่าเรื่องเสริมในบทสนทนาของตัวละครทำให้ผู้อ่านเข้าใจมากยิ่งขึ้นค่ะ ส่วนของผู้อ่านนะคะจะรับรู้ถึงความรู้สึกนึกคิดของตัวละคร ได้จากบทสนทนาของตัวละครที่เป็นผู้ดำเนินเรื่องราวค่ะ วิธีการเขียนบรรยายฉากนะคะ ในเรื่องสั้นผู้เขียนได้เขียนบรรยายภาพของสถานที่ต่างๆ ได้อย่างชัดเจนทำให้ผู้อ่านได้รู้จักกับสถานที่นั้นๆ อย่างละเอียด มีการใช้คำบอกให้ผู้อ่านได้ทราบถึงสถานที่ที่เกิดเหตุของเรื่องราวได้อย่างชัดเจนค่ะ แล้วก็การใช้กลวิธีนะคะ การใช้กลวิธีของเรื่องในเรื่องสั้นกุญแจผีค่ะ ผู้เขียนได้เล่ามุมมองจากตัวละครในเรื่อง โดยตัวละครมีบทบาทและมีส่วนร่วมในเหตุการณ์นั้นๆ ในเรื่องนะคะทำให้ผู้อ่านได้ทราบถึงเรื่องราวและเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้น ได้จากบทสนทนาที่ตัวละครได้ดำเนินเรื่องราวค่ะ
การเปิดเรื่องของเรื่องกุญแจผีเป็นอย่างไร ผู้เขียนเปิดเรื่องโดยเล่าถึงที่ตั้ง ที่ทำงาน ความเป็นมาของตัวละครหลักในมุมมองของการใช้สรรพนามบุรุษที่สาม สลับกับการใช้ตัวละครเป็นผู้เปิดบทสนทนาและดำเนินเรื่องตามลำดับเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นจากผลของการกระทำ การดำเนินเรื่องของเรื่องกุญแจผีเป็นอย่างไร ผู้เขียนใช้กลวิธีในการดำเนินเรื่องโดยการลำดับเรื่องแบบเกิดขึ้นตามลำดับเหตุการณ์ของการกระทำและผลที่เกิดขึ้น เป็นการเล่าเรื่องโดยให้ตัวละครเป็นผู้ดำเนินเรื่องผ่านบทสนทนา และสอดแทรกการเล่าแบบการใช้สรรพนามบุรุษที่สามเพื่อบรรยายให้เรื่องราวเห็นได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้น การเปิดเรื่องของเรื่องกุญแจผีเป็นอย่างไร เรื่องกุญแจผีผู้เขียนจบเรื่องแบบชีวิตจริงที่ทำให้ผู้อ่านรับรู้ถึงเหตุการณ์ตอนจบได้อย่างชัดเจน เป็นการจบเรื่องโดยที่ตัวละครบอกกล่าวโดยตรง และยังมีคำทิ้งท้ายที่ชวนให้ผู้อ่านเกิดความสงสัย ทำให้ต้องคิดเองตามทัศนะของแต่ละบุคคลเองว่าคำพูดสุดท้ายเป็นของใคร การสร้างตัวละครเรื่องกุญแจผีเป็นอย่างไร การสร้างตัวละคร ผู้เขียนสร้างตัวละครได้สมจริง ตัวละครมีลักษณะนิสัยเป็นไปตามธรรมชาติ ไม่ได้มีการจำกัดตัวละคร โดยตัวละครทุกตัวมีบทบาทสอดคล้องสัมพันธ์กับเรื่อง ตัวละครมีลักษณะนิสัย อารมณ์ ความรู้สึก หลากหลาย และมีความสมจริงตามลักษณะของตัวละคร ทำให้เรื่องดำเนินไปได้อย่างด้วยดี
การสร้างลักษณะนิสัยของตัวละครเรื่องกุญแจผีเป็นอย่างไร ตัวละครมีลักษณะนิสัย อารมณ์ ความรู้สึก และมีความสมจริงตามลักษณะของตัวละคร ทำให้เรื่องดำเนินไปได้ด้วยดี ผู้เขียนนำเสนอตัวละครโดยอ้อม ใช้สอดแทรกอยู่ในการเล่าเหตุการณ์ต่างๆ โดยให้ผู้อ่านรู้จักตัวละครผ่านทางพฤติกรรมที่แสดงออก การกระทำ คำพูดที่พูดกับตัวละครอื่นหรือคิดในใจ เรื่องกุญแจผีมีวิธีการเขียนแนวคิดเป็นอย่างไร ผู้เขียนสื่อแนวคิดหรือทัศนคติที่มีต่อสิ่งต่างๆ ผ่านทางบทสนทนาของตัวละคร เป็นการแสดงความชำนาญในอาชีพของตัวละคร มีเป็นบทสนทนาที่เป็นไปตามเหตุและผล ทำให้เรื่องมีความน่าสนใจดูสมจริงมากขึ้น มีความกระชับรัดกุม มีความเป็นธรรมชาติเหมือนข้อความที่คนทั่วไปใช้พูดกัน มีการเลือกสรรคำที่มีความหมายกับเนื้อเรื่อง และช่วยในการดำเนินเรื่องตัวละครพูดจาโต้ตอบกัน ทำให้เรื่องมีชีวิตชีวามากขึ้น เรื่องกุญแจผีมีกลวิธีในการเล่าเรื่องอย่างไร ในเรื่องสั้นผู้เขียนบรรยายภาพของสถานที่ต่างๆ ได้อย่างชัดเจน ทำให้ผู้อ่านรู้จักกับสถานที่นั้นๆ อย่างละเอียด มีการใช้คำบอกให้ผู้อ่านทราบสถานที่ที่เกิดเหตุของเรื่องไว้อย่างชัดเจน และได้บรรยายเกี่ยวกับท่าทางการเคลื่อนไหวความรู้สึกนึกคิด การกระทำของตัวละครอย่างเห็นได้ชัดว่ากำลังทำอะไรที่ไหนอย่างไร เรื่องกุญแจผีใช้ภาษาในการสนทนาอย่างไร บทสนทนาในเรื่องนี้จะเน้นไปที่การพูดระหว่างตัวละครที่บ่งบอกว่ากำลังคิดอะไรทำอะไร จากเหตุการณ์ที่ตัวละครได้กระทำอย่างไรบ้าง มีการโต้ตอบระหว่างตัวละครด้วยกัน ใช้ถ้อยคำในภาษาระดับสนทนา มีรูปประโยคง่ายๆ ที่สามารถเข้าใจทันที แต่ยังคงความสุภาพไว้ในบทสนทนา
ลักษณะของเรื่องสั้นเรื่องกุญแจผีเป็นอย่างไร มีโครงเรื่อง มีจุดมุ่งหมายของเรื่องอย่างเดียว มีตัวละครน้อย ใช้เวลาน้อย มีขนาดสั้นกะทัดรัด มีความกระชับรัดกุมทุกๆ ด้าน ประเภทของเรื่องสั้นมีกี่ประเภท เรื่องกุญแจผีอยู่ในประเภทใด ประเภทของเรื่องสั้นมีสี่ประเภท คือ ชนิดผูกเรื่อง ชนิดเพ่งเล็งที่แสดงลักษณะของตัวละคร ชนิดถือฉากเป็นสำคัญ ชนิดที่แสดงแนวความคิดเห็น เรื่องกุญแจผีอยู่ในประเภทที่สองคือ ชนิดเพ่งเล็งที่แสดงลักษณะของตัวละคร เป็นเรื่องสั้นที่เน้นตัวละครเป็นใหญ่ หรือเน้นตัวละครเป็นผู้เล่าเรื่อง หรือดำเนินเรื่อง โดยต้องการแสดงลักษณะอย่างใดอย่างหนึ่งของตัวละครเป็นสำคัญ
นักเรียนแสดงทัศนคติเกี่ยวกับพฤติกรรมของตัวละครในเรื่อง ลักษณะนิสัยของแต่ละตัวละครขึ้นอยู่กับสถานะและสภาพแวดล้อมที่แตกต่างกันของตัวละคร ทำให้ตัวละครแต่ละตัวมีนิสัยแตกต่างกันออกไป และสิ่งเหล่านี้เป็นเพียงสาเหตุหนึ่งที่เป็นปัจจัยซึ่งส่งผลต่อพฤติกรรมของตัวละคร ปัจจัยที่สำคัญที่ส่งผลต่อพฤติกรรมของตัวละครคือ ความนึกคิดของแต่ละตัวละคร ว่าเลือกที่จะปฏิบัติออกมาแบบใด ส่วนของเนื้อหาของเรื่องนี้ให้ข้อคิดว่า ทุกคนควรมีสติ นึกคิด และการกลั่นกรองในการกระทำของตนเอง ว่าการกระทำที่ทำไปควรรอบคอบ ไม่ควรด่วนตัดสินใจ ถึงแม้จะเป็นสิ่งที่ตนเองกระทำเป็นประจำอยู่แล้ว มิฉะนั้นอาจเกิดปัญหาตามมาจากการกระทำที่ไม่ยั้งคิดและไม่รอบคอบของตนเอง เกิดขึ้นในที่สุด กลุ่มของพวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ